แต่ก่อนอื่นนะครับไปคุยกับเรื่องของที่ไปเจอน้องเดมี่มาก่อน
ครับผม
นะครับก็บอกว่าไปเจอเดมี่มาแล้วก็เดมี่จำได้ด้วยนี่บอกว่าพอจำได้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหใจฟูเลยดีใจ ก็จะอยู่ข้างๆน้องปกป้องหลาน จนกว่าจะมีของตัวเองเขาบอกแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ตนกับแฟนสาวลิลลี่เนี่ยก็ได้คุยกันไว้แล้วแหละบอกว่าก็อยากมีลูกนะ แต่ว่ารอทุกอย่างให้พร้อมก่อนครับ
ไปแบบหาคุณหลานมาทั้งวันเลยน้องเดมี่เป็นไงบ้าง
อ๋อ น่ารักมากครับ คือไม่ได้ไปเจอเดียนานมากแล้วไงครับ น้องเดมี่ก็อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเล่นกับน้อง สรุปน้องติดเฉยโอ้
เลย
ใช่ คือ เราอะตบเขาแต่เขาก็ติดเราเว้ย คือ พอผมเดินออกมาจากห้องใช่ป่ะ นางก็กระดึบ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 มาตาม แล้วพอผมเดินออกไปข้างนอกไปคุยโทรศัพท์ ก็ถามเดียว่า ลุงชินไปไหน ลุงชินไปไหน น้องน่ารักมาก แล้วก็แบบสวยเนาะแบบสวยแบบสวยตั้งแต่เด็กเลยอะไรเงี้ย แต่ที่ฮาสุดอ่ะ คือตอนที่บอกว่าอยากได้สีผมนี้ใช่ป่ะ แล้วผมก็ถามกลับไปว่าเอ้าแล้วก็เดียก็ถามว่าให้ลุงชินพาไปทำไหมเดมี่ก็บอกว่ายัง เราก็เลยบอกเอ้าทำไมอ่ะรอโตกว่านี้เหรอ รอโตเป็นสาวก่อน แล้วพอพูดเสร็จปุ๊บ ยิ้มอย่างนี้ อยู่ข้างๆเลยแหละแบบไม่ได้แล้วแบบโอ้โหเสน่ห์แรงมากน่ารักมากน่ารักมากครับ
คือจะต้องห่วงหลานคนนี้มากๆแน่
โอ้ ยสุดๆ ผมบอกเลย จนกว่ามีของตัวเองอ่ะ
เห็นแล้วมีแรงบันดาลใจอยากมีไหม
ก็ยังหรอกครับ ยังหรอกเพราะว่าเราก็ยังมีหลายอย่างที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆ คืออยากมีไหมคุยกับลี่อยู่แล้วว่าเอออยากมีนะ ถ้าแบบวันหนึ่งแบบแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันแล้วแบบตั้งใจจะมีลูกคืออยากมีนะ เพราะว่าลี่เองก็รักเด็กมากลี่ก็รักเด็กมากลี่ก็อยากมีเราเองก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เมื่อเวลามาถึงก็อยากมีครับ ซึ่งก็คุยกันนะครับ แต่แค่ เมื่อไหร่อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
อีกสักแบบ2 ปี 2 ปีอะไรอย่างงี้
ไม่รู้ ไม่รู้
แสดงว่าภาพมันยังไม่ชัดหรอ
<laughs>
ไม่รู้
ๆแล้วคุณลี่เขาไม่กดดันบ้างหรอ
ไม่เลยครับไม่เลยครับไม่เลยครับ เพราะว่าเหมือนเขา ไม่รู้นะแต่ที่เขาพูดก็คือเขาก็มั่นใจว่าเราแบบเราจะสร้างครอบครัวไปกับเขาเพราะฉะนั้นการแต่งมันคือ มัน sub แล้วอ่ะ มันไม่ใช่ตัว main ละเพราะว่า เราแต่งงานไปแล้วถ้าแต่งงานไปแล้ว ชีวิตหลังแต่งมันไม่โอเค เราจะแต่งงานกันเพื่ออะไร มันยิ่งผูกมัดทำให้ยิ่งยากมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนคุยกันเรื่องโฟกัสเรื่องการ ชีวิตหลังแต่งนะครับคุยกันเรื่องนี้ซะเยอะเลยอะไรเงี้ยเวลาเราทำทุกอย่างทุกวันนี้ที่เราทำกันก็คือเพื่อตรงนั้นนะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ